อันนี้คือการขายออนไลน์เนาะ การขายทางโซเชียลมีเดีย นี่ค่ะ ข้อดีก็คือว่ามันก็ดีแหละ มันก็ส่งถึงคนจำนวนมาก แต่ถามว่าการปิดการขายทางช่องทางออนไลน์ยากไหม ยาก ไม่เอออย่าพูดคำว่ายาก ตบปากตัวเองนะคะ ต้องพูดคำว่าไม่ง่าย <laughs> เราอย่าพูดคำว่ายากนะคะ เอาคำว่ายากออกไปจากพจนานุกรมของชีวิตเรา มันไม่มีอะไรยากเกินไปกว่าความเขาเรียกอะไร ยากเกินกว่าความสามารถของคุณ คุณสามารถขายได้เชื่อดิฉันสิ คนที่นั่งอยู่ตรงนี้คนที่คิดว่าฉันขายไม่ได้หรอกฉันขายไม่ได้ คุณขายได้ คุณสามารถเป็น top sales ได้ คุณแค่เปลี่ยน mindset ของคุณนิดเดียวเองนะคะ ข้อเสียของการนี้คือ คุณไม่รู้จักหน้าตาของลูกค้า คุณไม่รู้เลยสีหน้าเขาเป็นยังไง เวลาคุณพิมพ์บอก location เขาไปอย่างเงี้ยเขาก็เขาอาจจะเบะปากใส่คุณอยู่นะ เบะปาก เขาอาจจะเบะปากแล้วเขาอาจจะยิ้มกับคุณก็ได้ เราไม่รู้ไง มันก็เลยปิดการขายแบบไม่ง่ายใช่ไหมคะ